สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับเม้งเพชรยนต์ครับรวมรถมือสองนะครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับเม้งครับกันอีกเช่นเคยนะครับที่ทางบริษัทเพชรยนต์ครับสาขาใหม่ครับสุรินทร์วงศ์นะครับสี่สิบหกครับที่ตั้งครับอยู่ตรงแขวงครับลาปักชีครับเขตหนองจอกครับกรุงเทพมหานครครับคลังรถมือสองครับที่ใหญ่ที่สุดครับในย่านนี้นะครับวันนี้ด้านหน้านะครับผมพามารีวิวครับเอาใจใส่รถครอบครัวครับเจ็ดที่นั่งต้องบอกก่อนเลยโฉมหน้าใหม่คันนี้นะครับและเป็นตัวท็อปได้ตัวขับสองนะครับต้องบอกก่อนนะครับคันนี้นะครับเลขไมล์เพียงแค่นะครับ เจ็ดหมื่น โลนะครับในราคาเลทผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับห้าร้อยบาทครับกับ ISUZU ครับ MU-X ครับ หนึ่งจุดเก้า Ultimate ตัวท็อปขับสองครับคันนี้เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับต้องบอกก่อนครับคันนี้นะครับรถมือเดียวสภาพเดิมสวยครับตอนนี้นะครับผมมีนะครับ ISUZU MU-X โฉมหน้าของตัวรุ่น Ultimate นะครับเข้ามาใหม่ครับประมาณ แปดถึงเก้า คันนะครับจะมีรุ่นของตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวผมมีให้เลือกประมาณ สี่ คันนะครับคันนี้ไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น โลนะครับราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน และจะมีรุ่นของตัวที่เป็นตัวนะครับสีดำคันนั้นนะครับไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น โลนะครับราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียน ยี่สิบเอ็ด ครับคันนี้ครับจะเป็นโฉมของตัวปี ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับต้องบอกก่อนนะครับคันนี้สภาพเดิมสวยเลยนะครับรถมือเดียวนะครับสิ่งที่มานะครับของตัวนะครับโฉมใหม่ๆคันนี้ผมบอกเลยว่ารุ่นของตัว ISUZU MU-X โฉมใหม่ๆนะครับฟังก์ชันนะครับคันนี้นะครับให้มาครบในราคาครับถือว่าประหยัดไปกว่าครับสายและครอบครัวครับรุ่นอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นครับไฟด้านหน้าครับเป็นงานออโต้โปรเจคเตอร์ของตัวหลอดลูกแก้วนะครับที่เป็นงาน แอล อี ดี นะครับมีงาน Daytime นะครับของตัว อัน แอล อี ดี ที่เป็นงาน Daylight แล้วนะครับจากด้านหน้าครับพร้อมระบบเซ็นเซอร์ด้านหน้าครับแจ้งเตือนมีให้หมดแล้วทั้งสี่จุดด้านหลังครับมีให้เรียบร้อยนะครับไฟตัดหมอกคู่ล่างมีให้เรียบร้อยนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับของตัว ดี ดี ไอ Blue Power ขนาด หนึ่งจุดเก้า นะครับสุดประหยัดเลยครับในในตระกูลสายของตัวดีเซลนะครับก็ว่าได้นะครับคันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าการดีไซน์ของเจ้าตัว MU-X โฉมรุ่นใหม่นะครับจะตกแต่งด้วยงานล้อแม็กขนาด ยี่สิบ ครับเป็นงานปัดเงานะครับต้องรายละเอียดก่อนครับรุ่นของตัว MU-X ครับจะมีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นครับที่เป็น หนึ่งจุดเก้า ครับของตัว Active คือตัวเริ่มต้นครับจะมีด้วยกันสองเครื่องนะครับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า กับเครื่อง สามจุดศูนย์ และจะมีรุ่นของตัวนะครับไล่มาเป็น Luxury นะครับและก็ตัว Elegant รองท็อปและคันนี้นะครับเป็นโฉมของตัวนะครับตัวท็อปของตัว Ultimate แล้วนะครับนะครับฝากระโปรงด้านหน้านะครับสภาพเดิมสังคมสภาพเดิมนะครับไม่มีรอยบุบครับหรือรอยลักยิ้มนะครับสามเหลี่ยมเครื่องของตรงงานกระโปรงฝากระโปรงทั้งสองฝั่งสภาพเดิมสวยนะครับไล่มาครับให้ดูนะครับล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับคันนี้ปัดเงาครับเป็นงานครับใบพัดด้านข้างนะครับต้องบอกก่อนนะครับการดีไซน์ของเจ้าตัวล้อแม็กของตัว
นะครับไม่มีรอย
MU-X ครับออกแบบให้ดูพรีเมียมและดุดันมากขึ้นนะครับและยางปัจจุบันที่มัดมาเป็นยาง Bridgestone นะครับได้ปีนะครับ สองพัน ยี่สิบสาม แล้วนะครับสียางหน้ากว้าง สองหกห้า ความหนา ห้าสิบ เป็นยาง อาร์ ยี่สิบ แล้วนะครับนะครับสภาพยางสวยเดิมยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับสามารถใช้งานได้อีก สองถึงสาม ปีเลยนะครับเพราะว่าสภาพยางสวยเดิมไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวความลึกของตัวดอกยางนะครับสามารถใช้งานได้อีกหลายปีเลยครับสภาพภายในนะครับโช้คแห้งเดิมนี่คือสภาพแรกเข้านะครับใหม่ๆยังไม่ทำการปรับสภาพนะครับหรือเก็บรายตรงงานนะครับผมรีบมาทำการรีวิวให้เห็นโครงสร้างนะครับภายในภายนอกให้ลูกค้ารับชมแบบละเอียดนะครับไล่มาครับกระจกข้างด้านบนเป็นสีเดียวตัวรถนะครับเป็นงานสีขาวมุกนะครับปรับผ้าไฟฟ้าด้านล่างเป็นงานพลาสติกสีดำมีไฟเลี้ยวตัวนะครับด้านหน้ากระจกแท้เดิมโรงงานเป็น acoustic glass นะครับสองชั้นซับเสียงครับรอบคันเรียบร้อยนะครับคันนี้ภาษีจะหมดถึงปีหน้าเลยหกพฤษภาคมสองห้าหกเก้านะครับด้านบนงานลูกแต่งหลังคามีให้เรียบร้อยนะครับ กุญแจ keyless ครับผมมีให้สองดอกระบบของตัว smart key นะครับที่มีให้มาครับไม่ว่าจะเป็นงานด้านข้างของตัวงานครับด้านข้างตัดด้วยงานขอบโครเมียมครับออกแบบให้ดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับฟังก์ชันที่มาครบเลยนะครับด้านในจะเป็นงานครับเบาะหนังนะครับจะเป็นงานเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับเดี๋ยวต้องทำการสาธิตให้ดูก่อนว่าสิ่งที่ได้มาของตัวรุ่นที่เป็นตัวท็อปนะครับเขาจะได้อะไรมาบ้างนะครับกุญแจของเขารุ่นตัวท็อปนะครับเป็นระบบของการสั่งการสตาร์ทให้โดยอัตโนมัตินะครับผมทำการสตาร์ทให้ดูนะครับว่าสิ่งที่มานะครับรุ่นของตัวท็อปก็คือระบบของการนะครับสั่งการนะครับสตาร์ทของตัวเครื่องยนต์คันนี้จะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ให้โดยอัตโนมัติเนี่ยครับ สิ่งที่ตัวท็อปได้มานะครับจะไม่มีนะครับรุ่นของตัว Elegant นะครับรุ่นของตัวที่เป็น Luxury ตัว Active จะไม่มีนะครับรุ่นของตัวท็อปเท่านั้นครับที่จะได้ฟังก์ชันตัวนี้เข้ามานะครับต่อมาผมพามาดูนะครับงานภายในครับด้านในนะครับจะได้เป็นงานปรับปรับคู่หน้าไฟฟ้าสภาพเบาะเดิมสวยเลยตัดด้วยงานครับสีน้ำตาลเป็นงานออกส้มๆนะครับอันนี้เบาะเป็นยี่ห้อแบบแบบ Coolmax แล้วนะครับเบาะแบบใหม่ของเขาจะลดความร้อนในกรณีที่รถทำการตากแดดไว้นะครับเบาะเขาจะคลายความร้อนออกมาคู่มือของการใช้งานนะครับคันนี้นะครับมีให้ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction ครับระบบเรดาร์การแจ้งเตือนก่อนชนนะครับมีให้นะครับ คลิปเลนครับมีให้เรียบร้อย paddle shift มีให้นะครับระบบของการสั่งการด้วยเสียงรับสายวางสายมีให้หน้าจอแผนที่นำทางมีให้เรียบร้อยงานแอร์เป็นงานออโต้ dual zone ที่แบ่งอุณหภูมิด้านซ้ายด้านขวาระบบเกียร์เป็น Tiptronic หก speed ระบบเบรกไฟฟ้า auto brake hold ครับคันนี้ครับมีให้เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นระบบของตัว park sensor ด้านหน้าด้านหลังระบบ auto start stop มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมบอกเลยว่าฟังก์ชันของเจ้า MU-X ครับโฉมใหม่ๆคันนี้ครับให้ออปชั่นครับมาเต็มแล้วนะครับไม่น้อยหน้ากว่ายี่ห้อของแบรนด์อื่นเลยนะครับโครงสร้างหลักๆนะครับผมทำการแกะให้ดูโครงสร้างครับแบบละเอียดเลยนะครับเหมือนลูกค้ารับชมเองที่ทางบริษัทรถยนต์ครับหนึ่งปัจจัยหลักของการดูรถมือสองนะครับหนึ่งรอยโครงสร้างเลยนะครับผมทำการแกะให้ดูนะครับแบบละเอียดเลยนะครับนะครับไม่มีรอยหรือการตัดต่อนะครับหรือการเคาะงานของตรงงานโครงสร้างนะครับด้วยมาตรฐานของทางบริษัทรถยนต์ของเรานะครับที่เปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีรถทุกคัน อันของเรานะครับมีการตรวจสอบนะครับเช็คจากบริษัทของทาง Good Inspection ครับเข้าตรวจสอบโครงสร้างของตัวรถครับให้อีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการนะครับฉะนั้นแล้วลูกค้าสบายใจได้นะครับว่าเรามีการตรวจสอบโครงสร้างของตัวรถแพลตฟอร์มให้ลูกค้าดูแบบละเอียดแน่นอนนะครับต่อมาผมพามาชมโครงสร้างด้านข้างของตัวงานเสา A นะครับมาครับไม่มีริ้วรอยของการแกะนะครับหรือการขยับครับไม่ว่าจะเป็นงานแผงประตูนะครับด้ามจับงานครับขึ้นลงครับมีให้แล้วทับสามโซนนะครับขึ้นลงสบายนะครับแผงประตูการออกแบบดีไซน์ครับออกแบบด้วยงานครับให้ดูครับพรีเมียมมากขึ้นดูทันสมัยมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นระบบ central lock ที่มีให้ด้ามจับงานโครเมียมนะครับตัดด้วยงานสี piano black ด้านบนนะครับวัสดุงานด้านข้างเป็นงานดอกหนังครับงานสีเดียวกับตัวเบาะครับที่เป็นงานสีออกน้ำตาลตาลส้มที่วางขวดน้ำเจ้าน้ำงานลำโพงนะครับมีให้เรียบร้อยนะครับผมไล่ให้ดูนะครับลูกยางขอบประตูนะครับสภาพเดิมนะครับไม่มีรอยนะครับฉีกขาดนะครับรอยของตรงงานโครงสร้างสภาพเป็นอาร์คด้านข้างสภาพเดิมไล่มาจากงานซอกงานเสาบีด้านข้างนะครับ หัวน็อตครับไม่มีการแกะครับหรือการขยับของตรงงานของน็อตทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับและผมบอกเลยนะครับว่าคันนี้รถหน่วยงานมือเดียวนะครับข้อดีของเขารถในงานเขามีการเข้าศูนย์ maintenance ทุกระยะนะครับตามรอบนะครับจะไม่แตกต่างรุ่นของตัวรถบ้านทั่วไปนะครับที่เราใช้ชีวิตประจำวันเขาอาจจะมีการเข้านะครับหรือเลื่อนระยะของการเช็คศูนย์แต่รถคันนี้นะครับมีการเข้า service เข้าศูนย์ครับทุกระยะนะครับต่อมาผมพามาดูนะครับด้านหลังนะครับเบาะด้านหลังนะครับสภาพสวยเลยนะครับคันนี้นะครับไม่มีรอยแตกครับของตรงงานเบาะด้านข้างนะครับอาจจะมีริ้วรอยเล็กน้อยนะครับเนื่องจากรถนี่คือสภาพแรกเข้าใหม่ๆนะครับเดี๋ยวผมทำการเก็บงานให้หมดขนาดสภาพแรกเข้านะครับยังสวยเดิมขนาดนี้นะครับเดี๋ยวผมทำการเก็บงานใหม่ครับจะสวยขนาดไหนนะครับปรับพับได้นะครับหกสิบ สี่สิบนะครับปรับพับขึ้นได้นะครับให้ดูเบาะแถวหลังสภาพเบาะสวยเลยนะครับเบาะปรับเอนได้นะครับคันนี้นะครับรองรับของตัวเบาะตรงกลางครับของตัวแถวสองเบาะเด็ก ISOFIX ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับด้านหลังครับไม่ว่าจะเป็นครับพอร์ตสายครับของตัว ยู เอส บี ไปใช้งานด้านหลังมีให้ไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ที่มีให้นะครับให้ดูสภาพของตรงงานหลังคาแอร์สามโซนมีให้หมดแล้วไม่ว่าจะด้านหน้าตรงกลางด้านหลังนะครับความเย็นกระจายทั่วถึงอยู่แล้วนะครับและคันนี้ติดงานฟิล์มมาแล้วของตัวลามิน่าด้านหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้านข้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไล่ตามซ่องงานประตูนะครับงานเสาสี่นะครับผมให้ดูก่อนนะครับสภาพเดิมสภาพเป็นอาร์คเดิมนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับของการตัดต่อครับหรือการเคาะงานของตัวงานโครงสร้างแผงประตูด้านหลังงาน tweeter มีให้หมดแล้วนะครับคันนี้ครับให้ดูสภาพของตัวแผงประตูนะครับสวยเดิมนะครับนะครับระบบเบรกที่ทั้งสี่ล้อนะครับช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นระบบของตัวเบรก เอ บี เอส ครับกระจายเบรกของตัว อี บี ดี เสริมด้วยเบรกของตัว บี เอ เจ้าคันนี้นะครับมีให้ครบแล้วสภาพแม็กเดิมสวยเลยแทบจะไม่มีปีรอยฟุตบาทเลยนะครับยางซีรีส์ปี สองพันยี่สิบสาม ผมเช็คให้ดูแบบละเอียดแล้วของตัว Bridgestone ครับทั้งสี่เส้นนะครับรอยโครงสร้างด้านในนะครับสภาพแห้งเดิมนะครับไม่มีคราบสนิมนะครับ ต่อมานะครับผมพามาชมครับไฟท้ายท้ายนะครับออกแบบดีไซน์ด้วยไฟที่เป็นงานของตัว แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับเซ็นเซอร์ด้านท้ายครับการแจ้งเตือนครับมีให้สี่จุดครับไม่ว่าจะเป็นมุมด้านข้างตรงกลางมีให้เรียบร้อยนะครับให้ดูงานช่วงล่างนะครับสภาพช่วงล่างเดิมนะครับล้ออะไหล่ มีให้ครบนะครับด้านบนไฟเบรกที่สามมีให้เสาสัญญาณด้านบนครับมีให้เรียบร้อยนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ราประหยัดราคาประหยัดไปกว่าออกใหม่ไปเกือบถึง ห้าแสน บาท ซึ่งราคาออกใหม่คันนี้นะครับผมบอกเลยราคามีเหยียบล้านสี่นะครับล้านห้าแน่นอนนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับติดต่อนะครับหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์หกสี่ครับหนึ่งสี่หกหกศูนย์สองสามนะครับเบอร์โทรนี้นะครับ add ไลน์ครับทักเข้ามาสอบถามครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ครับทางผมเซลเม้งก็ได้เลยทุกอาชีพเป็นลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทครับข้าราชการรัฐวิสาหกิจครับอาชีพเกษตรกรทำไร่ทำนาทำสวนขอให้มีอาชีพและมีเอกสารชัดเจนนะครับลูกค้าที่มีเครดิตครับรับไปเลยดอกเบี้ยพิเศษนะครับของเราเป็นเกรดเรื่อยๆใหญ่ที่จะได้ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่สี่ปี สองจุดสองเก้า นะครับสามารถทำการผ่อนได้สูงสุดถึงเจ็ดปีครับแปดสิบสี่งวดในเรทราคาผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับห้าร้อยบาทครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหารถครอบครัวโฉมหน้าใหม่ๆนะครับฟังก์ชันครบๆและราคาจับต้องได้นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มราคาคุ้มราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่น นะครับ เก้าพัน บาทกับเจ้า ISUZU นะครับ MU-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate ตัวขับสองปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถมือเดียวสภาพสวยคันนี้นะครับสามารถติดต่อนะครับหรือโทรมาได้เลยหรือสามารถครับแวะเข้ามาดูได้เลยที่ทางบริษัทเพชรยนต์ครับสาขาใหม่สุวินทวงศ์สี่สิบหกนะครับแวะเข้ามาที่หน้าร้านเราจะมีน้องๆเซลล์นะครับยินดีต้อนรับอยู่ด้านหน้าและเข้ามาติดต่อหาผมนะครับเซลเม้งได้เลยนะครับเข้ามาลองขับลองมา test drive นะครับมาลองเลือกดูนะครับซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับผมบอกเลยว่าผมพา test drive แทบทุกคันให้ลูกค้านะครับพึงพอใจกับรถที่ลูกค้าเลือกก่อนนะครับต่อมาผมพาไปชมนะครับโครงสร้างด้านหลังนะครับให้ดูรอยสปาเป็นอาร์คนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับของการเคาะงานนะครับโครงสร้างงานแผงประตูนะครับเดิมนะครับโครงสร้างด้านบนครับรอยซอฟต์แวร์เป็นอาร์คเดิมๆนะครับไม่มีรอยของการตัดต่อครับหรือการเคาะงานโครงสร้างด้ามจับงานมีให้สภาพเบาะเดิมสวยเลยนะครับโครงสร้างงานเสาซีนะครับด้านข้าง หัวน็อตเดิมๆนะครับนะครับสีเดิมๆนะครับคันนี้ริ้วรอยแทบไม่มีเลยอาจจะมีการเก็บงานขนมาเล็กๆน้อยๆนะครับผมบอกเลยว่ารถที่คือสภาพแรกเข้าใหม่แค่ทำการชำระล้างเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวพอปรับสภาพใหม่คันนี้ครับรถสวยกิ๊บเลยนะครับคันนี้นะครับต่อมาผมพามาดูออปชั่นงานภายในนะครับระบบ Smart Entry ที่มีให้มาโครงสร้างงานสวยเอด้านข้างนะครับหัวน็อตเดิมนะครับไม่มีการแกะการขยับล้อซอฟต์แวร์เป็นอาร์คโครงสร้างแผงประตูฝั่งบานคนที่ขับนะครับ รอยโครงสร้างเดิมๆนะครับลูกยางขอบประตูนะครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับตามซอกด้านข้างหัวน็อตเดิมทั้งบนและล่างแล้วเบาะปรับไฟฟ้าจะได้เป็นงานคู่หน้าครับเป็นงานไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับสภาพปีกเบาะนะครับสวยเลยนะครับนี่คือเบาะเดิมนะครับเบาะแท้เดิมโรงงานนะครับที่ยังทำการทำความสะอาดสภาพปีกเบาะดังสวยเดิมขนาดนี้นะครับคันนี้ครับนี่เบาะแท้เดิมนะครับต่อมาผมพาดูออปชั่นงานภายในนะครับกุญแจ keyless ผมมีให้สองดอกนะครับคันนี้นะครับปุ่ม Engine อยู่ด้านซ้ายมือด้านล่างนะครับขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับก่อน นี่ครับสภาพเครื่องยนต์รอบเครื่องนิ่งๆเลยนะครับไม่มีสั่นนะครับสภาพของตัวเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นยางข้างเครื่องยังสภาพเดิมอยู่นะครับคันนี้หน้าจอเลขไมล์มีแค่ เจ็ดหมื่น โลนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมหน้าจอดิจิตอลแบบใหม่แล้วพวงมาลัยไม่มีลอกนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบของตัว cruise control นะครับนะครับเรดาร์ของตัวออกรถเลนมีให้เรียบร้อยนะครับนะครับ การดีไซน์ของเจ้าตัว ISUZU MU-X รุ่นใหม่แล้วเขาจะตัดด้วยงานโครเมียมออกแบบให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับฝั่งซ้าย control entertainment เครื่องเสียง รับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงได้นะครับระบบไฟหน้าออโต้ตัดหมอกมีให้นะครับที่ปัดน้ำฝนเป็นงาน rain sensor นะครับเป็นงานออโต้แล้ว และที่สำคัญมีระบบ paddle shift ของการเล่นเกียร์มือนะครับให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะครับในส่วนของนะครับ หน้าจอนะครับ หน้าจอโดยโรงงานนะครับรองรับเชื่อมนะครับระบบนะครับไม่จะเป็นว่าจะเป็นระบบ Apple CarPlay Android Auto ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแผนที่นำทางรุ่นตัวท็อปเท่านั้นนะครับที่จะมีแผนที่นำทางมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือแผนที่นำทางครับมีโชว์เรียบร้อยแล้วกล้องมองหลัง นะครับมีเส้นกะระยะให้เรียบร้อยนะครับหมุนตามองศาของการเลี้ยวให้เรียบร้อยแล้วนะครับงานแอร์เป็นงานออโต้รุ่นตัวท็อปนะครับเป็น dual zone แบ่งอุณหภูมิด้านซ้ายด้านขวานะครับด้านล่างมี power outlet ให้หนึ่งพอร์ตนะครับแล้วก็ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ park sensor การ เปิดปิดการทำงานของตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังมีให้ ระบบ auto start stop ครับหยุดการทำงานของตัวเครื่องยนต์มีให้ระบบเกียร์เป็น Tiptronic หก speed สามารถทำการเล่นระบบของตัวเกียร์ครับเป็นโดนขึ้นลงได้นะครับระบบ traction control มีให้นะครับระบบของการพื้นที่พื้นที่ลาดชัน ข้อดีของเขานะครับของตัวล็อกพื้นที่ลาดชันในกรณีที่ทำการล็อกพื้นที่ลงพื้นที่ด้านหน้านะครับด้วยความเร็วตัวนี้นะครับผมบอกเลยเป็นตัวนะครับคล้ายๆตัวล็อกนะครับช่วยเลยอ่าระงับระยะของตัวระบบเบรกที่ที่ทำให้เกิดความร้อนนะครับคือการล็อกความเร็วของตัวพื้นที่ลาดชันให้เรียบร้อยแล้วนะครับระบบเบรกมือเป็นงานไฟฟ้า auto brake hold หยุดการทำงานชั่วคราวมีให้เรียบร้อยนะครับคันนี้กล้องทึกมันหน้า ด้านหน้ามีติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัดแสงออโต้นะครับเรดาร์นะครับของตัวการแจ้งเตือนก่อนการชนมีให้เรียบร้อยนะครับก็คือนะครับระบบของตัว Adaptive นะครับ Cruise Control ของการแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้ามีให้นะครับที่นะครับใส่แว่นตานะครับไฟคอนโซลนะครับตรงกลางมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะครับพลาสติกยังหุ้มอยู่เลยนะครับกระจกด้านข้างนะครับ มีกระจกให้ตรงแผงบังแดดครับให้เรียบร้อยทั้งสองฝั่งนะครับพร้อมกับงานไฟที่เป็นงานไฟตรงกระจกด้านข้าง ให้เรียบร้อยแล้ว คู่มือการใช้งานครับคันนี้นะครับมีให้ครบเลยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับหรือกำลังมองหานะครับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งโฉมใหม่ๆ ฟังก์ชันครบนะครับตัวท็อปนะครับราคาดีครับคันนี้ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นโลเท่านั้นครับสามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์หกสี่ครับหนึ่งสี่หกหกศูนย์สองสามนะครับเบอร์โทรนี้ครับ add ไลน์หาผมนะครับทักเข้ามาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือเงื่อนไขของการจัดไฟแนนซ์ครับมาทางผมนะครับเซลเม้งครับก่อนได้เลยนะครับต่อมาผมพามาชมนะครับและดูนะครับในส่วนของตรงงานห้องเครื่องด้านหน้านะครับ นะครับขออนุญาตทำการเปิดให้ดูนะครับเครื่องยนต์นะครับนี่คือสภาพแรกเข้าใหม่ๆเลยนะครับยังไม่ทำการปรับสภาพเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด หนึ่งจุดเก้า ของตัว ดี ดี ไอ ครับ Blue Power นะครับสี่สูบสิบหกวาล์วนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่มานะครับพร้อมแรงบิดครับให้สูงสุดถึง สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรหรือบอกไว้ครับว่าเครื่องยนต์ดีเซลคันนี้เป็นเครื่องยนต์ประหยัดที่สุดครับของบรรดาในเครื่องยนต์ของตัวดีเซลก็เลยว่าได้นะครับสภาพเครื่องยนต์รอบเครื่องเดิมๆนะครับม้าสีแต้มสีนะครับตามรอยข้อต่อนะครับไม่มีรอยนะครับของการแกะหรือการดัดแปลงของตัวงานเครื่องยนต์ไม่มีรอยซึมรั่วของตัวมันเครื่องนะครับงานฝากระโปรงครับสภาพเดิมนะครับนี่คือสภาพแรกเข้าอาจจะมีคราบเศษฝุ่นนะครับแรกๆเข้านะครับที่จะทำการทำความสะอาดหรือขัดเก็บงานนะครับแต่ให้ดูงานแก้มฝั่งด้านซ้ายรอยซับรอยเป็นอาร์คเดิมนะครับไม่มีรอยบุบ คานด้านหน้านะครับแก้มมาฝั่งซ้าย nameplate นะครับมกนะครับยังอยู่นะครับไม่มีแกะนะครับรูเจาะเดิมๆคานด้านหน้าไม่มีคดไม่มีงอหรือคราบสนิมหรือการชนโครงสร้างของตรงด้านหน้าไม่ว่าจะเป็นงานฝั่งขวาสภาพเดิมฝากระโปรงเดิมๆนะครับให้ดูนะครับไม่มีรอยบุบนะครับรูเจาะเดิมๆนะครับสติ๊กเกอร์ทุกอย่างนะครับอยู่ครบเลยเดี๋ยวก็สมอบนะครับทุกอย่างผมเก็บงานให้หมดไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยด้านนอกด้านในนะครับขัดเก็บงานแม็กนะครับล้างห้องเครื่องนะครับปรับงานข้างในไม่ว่าจะเป็นงานเบาะนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวตรวจสอบเช็คระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหาครับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับฟังก์ชันครบๆปีใหม่ๆไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นโล ในราคาประหยัดไปกว่า ห้าแสน บาทกับเจ้า ISUZU นะครับ MU-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate ตัวท็อปตัวขับสองปี ยี่สิบเอ็ด คันนี้ราคาเพียงแค่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท rate ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไปปลายเท่านั้นครับสนใจติดต่อหาผมได้เลยนะครับเซลเมงครับที่เบอร์ศูนย์สี่ครับหนึ่งสี่หกหกศูนย์สองสามนะครับเบอร์โทรนี่ครับ add ไลน์นะครับทักเข้าสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับหรือเงื่อนไขของการจัดไฟแนนซ์ครับประทางผมเซลเมงก่อนได้เลยทักเข้ามาสอบถามก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะดูเคสเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ครับต่างๆตรงนี้ให้ทางลูกค้านะครับก็จะกันนะครับฝากกดแชร์กดติดตามนะครับกับทางช่องภาพยนตร์ครับรถเบอร์สองนะครับผมจะพามาอัปเดตครับรถที่เข้าใหม่ครับไม่ว่าจะเป็นครับรถกระบะครับตัวแคปยกสูงเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาและก็รถครอบครัวครับสายดีเซลผมจะพามาอัปเดตในช่องนี้ขัดไปนะครับวันนี้คันทางเม้งนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ